มันก็มีหยักไย่ขึ้นในตาก็เลยไปตรวจมันมีวิ่ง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 ขึ้นมาในตาเป็นดำๆ
ค่ะ
ก็ไปตรวจ เป็นเบาหวานขึ้นตา
ตอนนั้นสภาพจิตใจแม่เป็นยังไงบ้าง
ค่ะแย่มากแย่มากเลยค่ะมันรำคาญมากเลยนะคะมันเห็นเหมือนเป็นแมลงอะไรวิ่งผ่านไปผ่านมาต้องคอยตบมันก็รำคาญค่ะ
ตลอดเวลา
แล้วก็มันมีอาการหน้ามืดลุกขึ้นนั่งหน้ามืดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้ก็กลับมาก็เลยมาทานตัวนี้มาเปิดใจทานตัวนี้ดูลองดูพอทานได้เดือนเดียวก็ไปพบหมอใหม่
ค่ะค่ะ ค่ะ
หมอบอกว่าไม่พบเบาหวานที่ลูกตาแล้ว ฉันก็ว่าตัวนี้ดีนะคะฉันก็ลองมาหลายยี่ห้อแต่พอเป็นเรื่องเบาหวานขึ้นตาเนี่ยก็ลองเปิดใจทานตัวนี้ดูนะคะรู้สึกว่าอาการที่เป็นอยู่มันดีขึ้นอาการที่ลุกนั่งแล้วหน้ามืดเนี่ยมันก็ไม่มีแล้วค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์ค่ะ วันนี้นะคะ ชิวอยู่ที่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดสมุทรสาครค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ยืนอยู่ที่ร้านของลูกค้าค่ะ ใครนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเบาหวานนะคะ แล้วไปขึ้นที่ตานะคะ บางทีมองไปเหมือนมีหยากไย่ติด มีจุดดำๆเลยนะคะ หยุดฟังเลยนะคะ เพราะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ลูกค้าที่เคยมีอาการนี้นะคะ แล้วตอนนี้อาการดีขึ้นมากๆเลยหลังจากที่ทานบาลานซ์พีไปแค่หนึ่งเดือนเองนะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะว่าที่ผ่านมานะคะ อาการเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เมื่อทานตัวบาลานซ์พีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ ช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ทำอาชีพอะไรบ้างคะ
ชื่อนงนุชนะคะ
ค่ะ
อายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
ค่ะ
อาชีพค้าขายนะคะ
ค่ะให้หนูเรียกว่าอะไรดีแม่อะไรดีจ๊ะ
แม่นุชก็ได้นะค่ะ
แม่นุชนะจ๊ะแม่นุชจ๋าก่อนที่แม่จะเจอตัวบาลานซ์พีเราสัมภาษณ์กันเนาะแม่บอกว่ามีอาการเบาหวานเป็นมากี่ปีแล้วจ๊ะแม่จ๋า
เบาหวานเป็นมาสิบกว่าปีแล้วค่ะแต่เบาหวานขึ้นตาเพิ่งจะตรวจเช็คได้เร็วๆได้ประมาณ
อ่าฮะ
สามสี่ เดือนเนี่ยค่ะ
อ๋อภายในปีนี้เลยวันนั้นมันเกิดอาการอะไรขึ้นบ้างจ๊ะแม่
ค่ะ มันก็มีหยักไย่ขึ้นในตาก็เลยไปตรวจมันมีวิ่ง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 ขึ้นมาในตาเป็นดำๆ
ค่ะ
ก็ไปตรวจหมอบอกว่าเป็นเบาหวานขึ้นตา
ค่ะ อืม
ตอนนี้ก็กลับมาก็เลยมาทานตัวนี้มาเปิดใจทานตัวนี้ดูลองดูพอทานได้เดือนเดียวก็ไปพบหมอใหม่
ค่ะค่ะ ค่ะ
หมอบอกว่าไม่พบเบาหวานที่ลูกตาแล้วเส้นเลือดตีบ
อ๋อ
เส้นเลือดตีบด้วยค่ะก็ไม่พบค่ะ
มีเส้นเลือดตีบด้วย ก็คือดีอาการดีขึ้นทุกอย่างเลยนะคะเดี๋ยวเราย้อนกลับไปหน่อยแม่วันนั้นที่บอกว่ามันเป็นเบาหวานขึ้นตามันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเราไงบ้างแม่
อันดีขึ้น ค่ะ ใช่มันมันรำคาญมากเลยนะคะมันเห็นเหมือนเป็นแมลงอะไรวิ่งผ่านไปผ่านมาต้องคอยตบมันก็รำคาญค่ะแล้วก็มันมีอาการหน้ามืดลุกขึ้นนั่งหน้ามืดอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงนี้ไม่มีอาการนั้นแล้วค่ะ
ตลอดเวลา อ๋อ มันมันเป็นแค่ตอนที่ว่ามันขึ้นตาใช่ไหมแม่
ใช่
มันแล้วมันก็ทำให้เราเวียนหัว
เวียนหัวไม่มันไอไอหน้ามืดอะไรพวกเนี้ยลุกขึ้นแล้วหน้ามืดเนี่ยเป็นมานานแล้ว
อืม
แล้วก็เคยทานยาหมอก็ก็ช่วงที่ทานยาก็จะดีขึ้น
จ้ะ
พอวันยาที่หมอให้มาหมดก็จะมีอาการเหมือนเดิม
เป็นเป็นหายหาย
เป็นเป็นหายหายแต่พอมาทานตัว
นะ
ตัวนี้อ่ะยา
อือหือ ค่ะบาลานซ์พี
ก็ บาลานซ์พีนี่ก็อาการที่ลุกนั่งแล้วหน้ามืดเนี่ยมันก็ไม่มีนะคะ
ค่ะ ถามแม่หน่อยจ้ะว่าตอนนั้นที่พอพอแม่ไปหาหมอหมอบอกวิธีการรักษาไหมคะเรื่องเอ่อเบาหวานขึ้นตาว่าจะต้องทำยังไง
ค่ะเพราะว่าเขาต้องทำการผ่าตัดมั้งคะเกี่ยวกับในตาที่ว่าต้องดูว่าเส้นเลือดมันตีบอะไรอย่างเงี้ยแต่ไปแล้วก็ยังไม่ได้ทำการรักษาเพราะว่าไปตรวจรอบสองน่ะมันไม่พบแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อือหือตอนตอนแรกที่คุณหมอบอกว่าเป็นเบาหวานขึ้นตาตอนนั้นสภาพจิตใจแม่เป็นยังไงบ้าง
มันไม่พบ ค่ะแย่มากแย่มากเลยค่ะ
คือแม่กลัวว่ามันจะลาม
ใช่แล้วกลัวเขาจะไปทำอะไรเกี่ยวกับตาก็กลัวค่ะ
ทำให้มันมองไม่เห็น นะคะอ่าฮะแล้วทีนี้พอคุณแม่กลับมาคุณแม่มีการ
ค่ะ
search หาในอินเทอร์เน็ตจนมาเจอตัวบาลานซ์พี
ใช่ใช่ใช่ก็เลยสั่งมาลองเปิดใจดูปกติก็ก็กินอะไรยากหน่อยก็เลยลองเปิดใจกินตัวนี้ดู
ค่ะ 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 ครั้งแรกคือแม่เจอบาลานซ์พีเลยหรือเปล่าคะหรือว่าไปเจอแบรนด์อื่นก่อน
ก็ แบรนด์อื่นก็เจอแต่ไม่รู้ยังไงไม่รู้ไปสั่งตัวนี้
อ่ะแล้วทำไมอยู่ดีทำไมแม่ถึงสั่งบาลานซ์พีล่ะทั้งทั้งที่เราว่าเราก็เจอแบรนด์อื่น
ก็เห็นมีคนบอกว่าเขาเป็นอะไรอะไรก็หายที่ดูรีวิวใช่ดูรีวิวก็เลยลองเปิดใจดูก็มันก็ได้ผลอยู่นะคะ
อ๋อดูรีวิวค่ะ นะคะ นะคะครั้งแรกแม่สั่งมาทานกี่กระปุกก่อนนะจ๊ะ
ทีแรกกระปุกเดียว
อ๋อค่ะ
แล้วก็มาสั่งรอบสองก็สองกระปุก
ค่ะนะคะ
ใช่สองกระปุก
คือแม่ทานไปเช้าสองเม็ด
ใช่
เย็นสองเม็ดในช่วงแรก
ค่ะ
นะคะอาการดีขึ้นภายในกี่วันคะแม่พอจะจำได้ไหม
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะจนจนไปพบหมอค่ะหนึ่งเดือนที่ทานมาก็ไปพบหมอก็มันไม่มีแล้วหมอบอกไม่มีแล้วก็เลยทานต่อเนื่องมา
ค่ะ ค่ะในเรื่องอาการเบาหวานของคุณแม่คือหมอให้ยามาทานตอนนี้ทราบมาว่าคุณหมอให้ลดตัวยาลงแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะแต่ก่อนนี้ก็จะทานอยู่เช้าเม็ดหนึ่งเย็นเม็ดหนึ่งสำหรับเบาหวานนะคะแต่ตั้งแต่ทานตัวนี้ไปบาลานซ์พีเนี่ยนะคะไปตรวจคุณหมอก็ปรับยาลดลงเหลือเม็ดเดียวมื้อเช้าเม็ดเดียวค่ะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม ลดลงแสดงว่าค่าต่างๆในร่างกายค่าเลือดค่าน้ำตาลอะไรของเราเนี่ยมันดีขึ้น
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะลดค่ะคิดว่าอย่างนั้นนะคะเพราะว่าหมอปรับยาลดลง
หมอก็เลยลดลง อ๋อ อ่านะคะคุณแม่ก็ไม่ต้องทานเยอะแล้วนะคะคุณแม่ยังจะทานตัวบาลานซ์พีต่อไปไหม
ค่ะ ค่ะ ทานค่ะแล้วก็จะแนะนำให้พี่สาวทานด้วยนะคะเพราะว่า
อืม
เรารู้สึกว่ามันเห็นผลน่ะ
ค่ะมันดีขึ้นนะคะทั้งเรื่องเออเบาหวานขึ้นตานะคะแล้วก็เรื่องปลายประสาทของคุณแม่
อืม อืม อืมแล้วเข่านะนะแต่ก่อนนี้เคยซื้อยี่ห้ออื่นมากินนะตอนนี้ไม่ได้กินแล้วกินตัวนี้ตัวเดียวรู้สึกว่าเข่าก็ก็โอเคนะคะ
ค่ะ อืม แสดงว่าคุณแม่มีการเปิดใจให้อาหารเสริมอยู่แล้ว
ใช่
คือเพราะว่าบางคนเขาก็จะไม่เปิดใจให้อาหารเสริมเลยอยากให้คุณแม่ช่วยแนะนำฝากแนะนำหน่อยเผื่อคลิปนี้จะเป็นทางออกนะคะใครที่มีอาการเบาหวานขึ้นตาอย่างคุณแม่นี่นะคะเพิ่งเป็นนะคะแล้วรีบรักษารีบทานตัวบาลานซ์พีอาการของแม่ดีขึ้นตามลำดับจนคุณหมอแทบไม่อยากเชื่อเลยนะคะแล้วใครที่กำลังเป็นอยู่ตอนนี้นะคะหรือว่าคนที่คุณรักมีอาการเบาหวานขึ้นตานะคะเดี๋ยวจะให้คุณแม่ช่วยฝากให้มาทานตัวบาลานซ์พีหน่อยค่ะ
อือฮึ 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 อืมก็ดิฉันก็ว่าตัวนี้ดีนะคะดิฉันก็ลองมาหลายยี่ห้อแล้วนะเคยเคยทานอยู่แต่พอเป็นเรื่องเบาหวานขึ้นตาเนี่ยก็ลองเปิดใจทานตัวนี้ดูนะคะบาลานซ์พีนี่ทำให้รู้สึกว่าอาการที่เป็นอยู่มันดีขึ้นคิดว่าตัวนี้น่าจะดีนะคะถ้าเพื่อนๆอยากทานก็ลองดูนะคะคิดว่าว่าดี
นะคะอาการวิงเวียนคุณแม่สามารถก้มๆเงยๆอย่างนี้ได้แล้วปกติแล้ว
ค่ะ ก็ค่ะเดี๋ยวนี้ก้มๆเงยๆก็ก็หายไปนะคะไอ้ที่หน้ามืดอะค่ะ
ค่ะถ้ามีใครมาถามว่าแม่เป็นหน้าม้าหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่หรอกค่ะดิฉันเป็นแม่ค้าขายปลาทูค่ะไม่ได้เป็นหน้าม้านะคะเป็นเป็นแม่ค้าขายปลาทูแล้วก็ทานจริงนะคะ
<laughs> นะคะ ค่ะ
ทานจริงๆค่ะ
ค่ะเต็มสิบคะแนนแม่ให้บาลานซ์พีกี่คะแนนดีคะ
อ๋อให้สิบเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณมากค่ะแม่แม่ค่ะถามอีกคำถามเดียว
ค่ะ
ว่าราคาแพงไหมเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้อะค่ะ
ราคาแพงไหมไม่แพงเทียบกับผลลัพธ์ที่ได้นี่คือไม่แพงนะคะ
ค่ะ
กับการที่เราจะต้องไปนั่งผ่าตัดตาหรือต้องไปพบหมอบ่อยๆเนี่ยคิดว่าทานตัวนี้ไม่ต้องไปพบหมอแล้วไม่ต้องไปทำการผ่าตัด
อ
คิดว่าทานตัวนี้ดีกว่าค่ะ
ื มนะคะคุณแม่พูดได้
ค่ะ
ครบถ้วนนะคะใครที่ยังลังเลอยู่บอกเลยนะคะว่าไม่ต้องลังเลค่ะเพราะว่าคุณแม่นะคะเพิ่งเป็นนะคะแล้วก็หายได้ภายในเพียงหนึ่งเดือนนะคะหลังจากที่ทานตัวบาลานซ์พีไปวันนี้ชิวต้องขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะที่ไว้ใจให้บาลานซ์พีดูแลร่างกายวันนี้น้องชิวก็เลยเอาบาลานซ์พีนะคะมามอบให้คุณแม่อีกสามกระปุกนะคะเพื่อเป็นการ
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณค่ะ
ดูแลสุขภาพไปต่อนานๆเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
สำหรับใครนะคะที่สนใจตัวบาลานซ์พีนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศค่ะเพราะว่าบาลานซ์พีนะคะจะช่วยในเรื่องเบาหวานความดันหัวใจนะคะรวมไปถึงเรื่องคอเลสเตอรอลต่างๆนะคะในร่างกายด้วยนะคะมีอย.มีฮาลาลนะคะอิสลามสามารถทานได้ค่ะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะก็อย่าลืมติดตามชมนะคะได้ที่บาลานซ์แบรนด์ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะวันนี้นะคะชิวและคุณแม่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ